ใหญ่
พี่จีนะคะพี่จีชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อสุจีถวิลน้ำพันธ์ค่ะ ลืมค่ะ
พี่จีปฏิบัติธรรมมานานหรือยังคะเนี่ย
ถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วก็ประมาณ10 ปีเท่าที่มาอยู่บนวัดเนาะถ้าที่โน่นก็คือแค่คำสอน
พี่ปฏิบัติยังไงคะพี่อยู่วัดพี่อยู่ยังไงคะพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อยู่วัดก็คือทำโรงทาน ทำกับข้าวถวายพระ แล้วก็เดินจงกรม
เดินจงกรมนานไหมพี่เดินยังไง
ประมาณ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วแต่
โอ้แล้วเท้าพี่ไม่แตกเหรอ
สภาวะ แตกอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เหลือ2 ชั่วโมง เมื่อก่อน
ทำไมพี่เดินได้นานจังเลยคะพี่พิจารณาไปด้วยเหรอคะยังไงคะ
พิจารณาไปด้วยเพราะว่ามีคำสอนของครูบาอาจารย์อยู่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าครูบาอาจารย์สอนแบบเนี้ยเราจะ ว่าจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็จะเอาคำพูดนั้นน่ะ มาพิจารณาเอา
ครูบาอาจารย์พี่สอนว่ายังไงคะ
ถ้าสมมุติว่าเราเดินเนี่ย อีกหน่อยอะ สภาวะจิตเราข้างในจะคุยกันได้
โอ
เราก็จะไม่อ้ยากจะคุยกับใครเลยตรงนั้น
โอ
พอตอนหลังทำได้ก็เลยบอกว่าอ๋อที่ครูบาอาจารย์พูดนี่มันเป็นจริงเนาะ
้
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห เราก็เร่งปฏิบัติที่ว่าครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะได้ไปเจอครูบาอาจารย์ข้างบน
โอ
เพราะว่าครู้บาอาจารย์บอกว่าถ้าเจอกันชาติไหนคือข้างบนเท่านั้น การันตีบอกอย่างนี้
อืม เอ้า เคยได้ยินมาว่าพี่น่ะยืนเท้าสะเอวเถียงกับพระเถียงกับครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่อันนี้ใช่
เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อท่านบอกว่าถ้าไม่ปฏิบัติ ถ้าไม่เดินจงกรมไม่ปฏิบัติก็คุยกันไม่รู้เรื่องฉะนั้นก็ขอร้องให้เดินจงกรมได้ไหม ก็จะบอกว่าถ้าหลวงพี่คิดว่าเดินดีหลวงพี่ก็เดินเผื่อไปเลยอะไรเงี้ยก็จะบอกแบบนั้นซึ่งตัวเองจะเป็นคนที่เถียงทุกคำดื้อมาก
ดื้อมาก อืม
แต่พอตัวเองมาปฏิบัติแล้วก็คือคำพูดครูบาอาจารย์มันเป็นจริงหมด ตรงนั้น
อะไรที่ทำให้พี่คิดว่าคำของครูบาอาจารย์นี้เป็นจริงคะ
ท่านบอกว่าถ้าเราทุกข์มากๆลูกเกเรถ้าเราหันมาปฏิบัติตัวตรงเนี้ย จะดึงลูกให้ดีขึ้นตรงนั้น ก็เลยด้วยความที่ว่าตัวเองมีแต่ชีวิตที่พัดพราก มีสามีแต่ตัวเองทิ้งนะไม่ใช่สามีทิ้ง ตัวเองทิ้ง ตัวเองทิ้งตรงนั้นมาหมดลูกก็ทิ้ง เราก็ทิ้งลูกเหมือนกันเพราะว่า
เรียกว่าทิ้งครอบครัว
ทิ้งครอบครัว
เพื่อพระนิพพาน
ใช่
โอ
หวังพระนิพพานอย่างเดียว
้ใจเด็ดมากเลยค่ะ
จบสุดท้ายอันนั้นแล้วอีกอย่าง เจอครูบาอาจารย์ที่ดีที่สอนแบบสอนเรื่องใจจริงๆสอนเรื่องจิตจริงๆตรงนั้นก็เลย ทำให้ตัวเองมุ่งมั่นที่ว่า จะเข้านิพพาน บางคนเราพูดว่าเข้านิพพานนี่ไม่กลับมาเกิดอีกบางคนเขาจะขำเขาจะหัวเราะ ทำบุญแค่เนี้ย จะไม่กลับมาเกิดอีกมันใช่เหรอ แล้วจะถามสักคำว่าทุกๆชาติมานะคุณเห็นเราไหม
อืม
ที่เรามาต่อของเราแบบนี้ทุกชาติน่ะคุณเห็นเราไหมว่าเราสร้างมาแบบไหน
อืม
ตัวนี้ทำให้เราฮึดขึ้นมาว่าโอ้โห
อืม
คำพูดของครูบาอาจารย์อยู่ที่หัวเราตลอดว่าสุดท้ายแล้ว กูจะเจอมึงข้างบนนะคำนี้ทำให้ตัวเองมีความที่ว่ามีความสุข
อืม
ความสุขตรงนั้นก็เราก็จะได้มาปฏิบัติ ท่านสอนอะไรมาเราก็ไปเดินถ้าเราทุกข์มากเราเดินทางจงกรมปุ๊บเราก็จะเห็นคำพูดโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
อืม
เราดื้อเราร้ายอะไรตรงนั้น
เรียกว่าทำผุดใช่ไหมคะ
คือเราเห็นหมด ใช่ คือเราเห็นหมด จากที่เราป่วย ปวดท้องมากใกล้จะตายเอาก็เราเดินเข้าทางจงกรมเลย
อืม
เข้าทางจงกรม5 ชั่วโมงวันนั้นเข้าทางจงกรม5 ชั่วโมง เห็นตัวเองใหญ่
อื
ปฏิบัติจนกระทั่งว่าตัวเองใหญ่เดินกลางขากลางแขน
ม อืมอืม
เราก็ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เรายังตัวเล็กอยู่เลย
อืม
เดินไปเดินมาทำไมตอนนี้ใหญ่ละอะไรเงี้ย มันใหญ่หรือกูใหญ่เอาเราก็จะเถียงกันอยู่ในทางจงกรมตรงนั้น
อืม
มีทั้งถ้ำพญานาค มีทั้งหลุมงูก็ขึ้นไส้เดือนเราก็กลัวกิ้งกือเราก็กลัวเงี้ยเราเดินทางจงกรมในทางจงกรมแล้ว
อืม
อะไรก็ผุดขึ้นมาเราก็กลัวเนาะ ผีเราก็กลัวอีกเนี่ย
อืม
ซึ่งวันนั้นมันเงียบเงียบมากๆเลยที่ป่า เราเดินไปจนกระทั่งตัวใหญ่สักแป๊บหนึ่งประมาณเดินไปอีกนานหน่อยหนึ่งมันก็ ตัวก็เล็กเหมือนนางสาวไทยสวยรูปร่างสวย
อื ม
คือเราได้เห็นในทางจงกรมหมดแต่ท้องเราก็ยังปวดอยู่เราปวดท้องมากวันนั้น
อืม
ด้วยความที่ว่าป่วยเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีตัวเองป่วย พอเสร็จแล้วก็บอกว่าอ๋อมึงอยากตายใช่ไหมอยากตายมึงก็ตายในทางจงกรมเลย ถ้ามึงเข้าทางจงกรมถ้ามึงตายนะ มึงต้องเข้านิพพาน
อืม
ก็ทิ้งกายเลยทิ้งกายในทางจงกรม วันนั้นเราก็เปิดเทป ของหลวงตามหาบัวฟัง ท่านก็สอน ซึ่ง ในเทปนั้นเราฟังไม่เคยเจอเรื่องผีแต่วันนั้นผีตลอด 4-5 ชั่วโมง ซึ่งก็ทำให้กลัวมากแต่เราก็ออกจากทางจงกรมไม่ได้ พอได้เดิน5 ชั่วโมงปุ๊บ ข้างในมันบอกเลยโหมันได้นานแล้วมีความรู้สึกโหจบแล้ว รีบวิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นกลับกุฏก็ไปพิจารณาไปเปิดดูในโทรศัพท์โหได้ตั้ง 4-5 ชั่วโมงนั่นเหรอแล้วก็เปิดภาพที่ตัวเองเคยถ่ายรูปไว้กับหลวงปู่บุญเพ็งที่อยู่ ที่อยู่ขอนแก่นปู่บุญเพ็งเคยนั่งถ่ายรูปกับท่านพิจารณาเปิดดูรูปตัวเอง ไปพิจารณาเห็นอสุภะเจ้าของตาถลน น้ำเลือดน้ำหนองเต็มไปหมดเลยตัวบวม
อืม อืม
เหมือนคนใกล้จะตายเหมือนศพเราก็พิจารณาไปอ้าวอันนี้มันก็ผีนี่หว่าเราก็ผีทำไมเรากลัวแทบตายอะไรตรงนั้น
อืม อืม
วันนั้นซึ่งเราไม่เคยได้รู้จักคำว่าจิตสงบ วันนั้นคงจะเป็น เราเดินนานมันก็ข้างในมันคงสงบแต่ตัวเองไม่เข้าใจก็เลยได้มาพิจารณาเห็นอสุภะทุกอย่างวันนั้น มีความรู้สึกว่าโอ้โห จากที่กลัวผีมาก็เลยคิดว่าตัวเองนี่เองเป็นผี แต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ยังกลัวอีก <laughs> กลัวยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่แต่ก็คือสู้กับเขาได้
อืม
ก็คือสู้ได้ตรงนั้น
ค่ะ
ตอนที่เรายังไม่เห็นนะเราก็มีความรู้สึกว่ากลัวผี แต่พอเวลาเราเห็นแล้วจริงๆแล้วมันก็เดินชนกับเรานี่แหละ
อืม
เราก็เดินชนกับมันนี่แหละผีนะก็เคยชนกันอยู่ ก็ยัง พอเจอจริงๆเราก็ไม่ใช่กลัวนะแต่ยังไม่เจอเราจะกลัวมัน
ค่ะ
อยู่บนเจดีย์ผาแดงก็เคยเจอครั้งหนึ่งซึ่งออกมาหุงข้าวนี่แหละ ก็เดินเขาก็ขึ้นมาเนาะเหมือนเขาผุดมาจากใต้ดินนั่นแหละเขาก็เดิน
อืม โอ้
เราก็ชนกับเขาเลยเราชนแล้วเราก็ยังบอกว่าเห็นหน้าเขาด้วยนะ สวยก็ไม่สวยยังจะมาเดินชนเราอีก <laughs> เราก็บอกว่าป้าดเราก็กลัวกลัวผีนะทำไมเราไปว่าเขาได้นะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่โอ้โหแบบ
อืม
มาอยู่ผาแดงนี่คือเจอหมดทุกอย่างสารพัด
อืม
ทุกอย่างได้มาเจอตรงนี้คือ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าทุกข์ สุขจริงสุขจริงๆแล้วก็หาไม่ค่อยเจอนะมันเจอแต่ทุกข์
ได้ยินว่าพี่ทุกข์จนเข้ากระดูกเหรอคะมันเป็นยังไงคะทุกข์จนเข้ากระดูก
โอ้โหทุกข์คือทุกอย่างที่แบบว่าอยู่ที่นี่ไหนจะเจอสภาวะว่า เราไม่เคยได้รู้จักกับใคร ไม่เคยมีคนมาช่วยเหลือเราซึ่งเรา ช่วยเหลือตัวเองหมด ตรงนี้ช่วยเหลือตัวเองหมดทุกอย่างเราไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใคร <coughs> แต่เป็นคนที่โชคดีว่าเวลาตัวเองเดินจงกรมตัวเองจะเรียกเทพเทวาเรียกหลวงปู่ลี คือ เราอยากได้เงินเนี่ยเราก็จะขอเงิน เหมือนจะไม่ได้นะแต่ก็ได้จริงๆ ซึ่งก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมได้อะไรเงี้ย ตรงนั้น ทุกข์เข้ากระดูกก็หมายถึงว่า เวลาเรา
เล่ามาแล้วค่ะอืม
ลูกอ่ะ ลูกจะทำให้เราทุกข์มากคนไหนที่เรารักมากเราก็จะทุกข์ ลูกชายนี่รักมากพอเขาตายจากเราก็จะทุกข์ เพราะว่าเราพลัดพรากเราไม่เคยเจอจุดตรงนี้
อืม พี่เสียลูกด้วยเหรอคะ
เสียทั้งลูก แล้วลูก3 คนนี่คือมีแต่เกเรหมด
อ
แต่พอพี่ได้มาเข้าปฏิบัติธรรม
ืม
ลูกทุกคนถือว่าไม่ดี 100% แต่ก็ 80% ตรงนั้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นทุกอย่างแต่ถ้าเขาดีหมด พี่ก็คงไม่ได้ออกมาปฏิบัติ
อืมค่ะเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมแหละเนาะ
พอเขา พอเขาไม่ดีปุ๊บ ตัดไปได้เลยไม่ใช่ลูกเราถ้ามันเป็นลูกเรามันก็ต้องเดินทางธรรมเหมือนเรา
อืม อือหือ
ต้องคิดแบบนั้นทุกวันนี้ลูกก็เดินทางธรรม ไอ้ที่ตายก็ตายไป ที่ตายก็ดีนะตอนนี้มาคิดว่าดีนะที่มันตายไม่งั้นเราก็จะทุกข์ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
อืม ห่วงเนาะ
มันห่วงมันห่วง รักมากห่วงมาก ก็เลยได้มาพิจารณาตัวเองแล้วว่าโอ้โห ทุกข์กับสุขนี่ ถ้าเราอยู่กับมันได้ ทุกข์ ก็ธรรมดาสุขก็ธรรมดา ทุกอย่างไม่เที่ยงสักอย่าง ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของเรา ทุกข์ก็ไม่ใช่ของเราสุขก็ไม่ใช่ของเรา มันก็มาแค่แป๊บเดียว
ค่ะ
อนิจจังหมด ตรงนั้น
ค่ะ
ทำให้เราแบบว่า เดี๋ยวนี้ เราอยู่กับทุกข์ได้ เราก็สบายไป แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักทุกข์
ค่ะ
ก็นอนกอดทุกข์ไป
อืม
ถ้าทุกข์มาถ้าเรามัวกอดมันไว้มันก็จะอยู่กับเราตลอด ถามว่า ทุกข์24 ชั่วโมงไหมไม่มี สุข24 ชั่วโมงไหมไม่มีแต่พวกเรายึดกันเองต่างหาก
อืม อืม
ที่ทุกข์กับสุขตรงนั้น
อืม
ถ้าเราสามารถแยก ทุกข์กับสุขได้ตรงนั้นเราจะสบาย ทุกข์มาเราเอามันไหมก็เอาไม่ได้อีก สุขมาเราเอามันไหมก็เอาไม่ได้ให้พิจารณากันว่าเรากอดสุขได้ทั้งวันไหมทุกข์ได้ทั้งวันไหมตรงนั้น ทุกคนเห็นแต่ตัวเกิดของทุกข์ เห็นแต่ตัวสุขของทุกข์เวลาเกิดแต่เวลาดับทุกคนไม่เข้าใจตัวดับของทุกข์ตัวเกิดของทุกข์ตรงนั้น ไม่เข้าใจตัวสุข เห็นแต่ตัวเกิดไม่เห็นตัวดับ ถ้าตัวเองพิจารณาตัวดับไม่ได้ก็จะทุกข์อยู่ตลอดเหมือนกัน แต่เมื่อตัวเอง พิจารณา เห็น ตัวนั้นแล้วอ๋อก็รู้จักละ ว่าเราเห็นแต่ตัวเกิดเราไม่เคยเห็นตัวดับเลย ถ้าเราคิดถึงมัน มันก็จะอยู่กับเราตลอด แต่เวลาไหนที่เราไม่นึกถึงมันตัวนั้นแหละคือตัวดับ
อืมค่ะสุดยอดมากๆเป็นธรรมเนาะก็คือมันสุดท้ายมันก็คือความไม่เที่ยงเนาะพี่เนาะมันเป็นอนัตตา
ตรงนั้น ไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงเป็น ทุกอย่างเป็นตรงนั้นหมดเลยถ้าเราปฏิบัติไป
ค่ะ
เราก็จะเห็นหมดเลยว่า มันหลอกเราหมดอ่ะ
อือฮึ
มันหลอกเรา
อ๋อแล้วพี่มารู้จักบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าได้ยังไงคะ
รู้จักมาจาก คุณบุ๋มคุณบุ๋มเป็นคนแนะนำให้ข้าวแล้วก็เคยไปบ้านพี่วันครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คือทำกับเขาไม่ได้เราก็เลยออกมา
อืม เพราะว่าคนละแนวใช่ไหมคะ
คนละแนวของเรามันแนวพระป่า
อ
แนวปฏิบัติ
ืม
แนวแบบทิ้งจริงๆตรงนี้
ค่ะ
แนวแบบว่าปฏิบัติแล้วไม่เอาอะไรเลย
อ้าวออกไปด้วยเหรอคะเคยมีออกไปด้วยเหรอคะ
เคย
แล้วกลับเข้ามาอีกยังไงคะพี่
ไปละ แล้วกลับเข้ามาอีกรอบกลับเข้ามาอีกรอบเพราะว่า ลูกสาวไปหาพี่วันที่วัดท่าซุง
อ
ลูกืสาวเขาชอบพี่วันมากตรงนั้นื
ม อ ม
ก็เลยได้พาลูกเข้า
อือฮึ
เพื่อที่จะอยากดึงให้เขาเข้าตรงนี้
อือฮึ
เรียกอย่างเขาศรัทธาคุณบุ๋ม
อ
เขาศรัทธาตรงนี้
ืม
ตัวเองถือว่าตัวเองปฏิบัติแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเราอยากพาลูกเข้าตรงนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยพาเข้า
อืม
แล้วพอเขาพาออกกรรม ในความคิดของตัวเองก็ไม่ได้ว่าคิดว่าจะออกได้แต่ก็บอกแล้วว่าออกได้ไม่ได้ก็จะทำตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้หวังที่ว่า
อือฮึ
จะได้เป็นอะไรไม่ได้มีความหวังตรงนั้นแต่คือแค่ขอเข้าไป
อืม
เฉยๆแต่ไม่ได้หวังที่จะ เป็นอันโน้นอันนี้ไม่ได้หวังตรงนั้น
ค่ะ
เพราะมันหวังแล้วก็ไม่ใช่ได้หวังแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
ตรงนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไร
อือฮึ
ได้หรือไม่ได้ก็บอกคุณบุ๋มแล้วเอาพี่ข้าวแต่ว่าพี่จะได้หรือไม่ได้ก็ ไม่ได้วาดหวังตรงนั้นซึ่ง ถ้าเราไม่หวังอะไรแล้วเราจะมีความสุข
แล้วพี่ได้อะไรจากการมาฝึกปฏิบัติกับทีมงานบ้านพระนิพพานแล้วก็พี่วันไหมคะคิดว่า
ได้ความรู้ที่ว่าเรื่อง การยกจิต ซึ่งเวลาเราพูดกับคุณบุ๋มคุณบุ๋มจะพูดว่าของเขาถูกยกจิตพี่ก็จะพูดว่าของพี่แนวปฏิบัติพี่เลยไม่เข้าใจเนาะก็บอกงี้
อืม
แต่พี่จะอธิบายให้ฟังว่าอธิบายพี่จะอธิบายเรื่องจิตให้เขาฟังตลอดตอนนั้นเนาะ แล้วก็ พี่ก็เลยหันลองกลับไปเรียนตรงนั้นว่าการยกจิตนี่เป็นยังไงซึ่งเขาก็ยกจน ได้กันไปจะเยอะแยะแล้วพี่ก็บอกเอ๊ะ มันแล้วเรามันจะได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ย
<chuckles>
เรามันจะได้แบบไหน จะทำยังไงถึงจะได้เงี้ย
อืม แล้วเป็นยังไงต่อคะทีนี้
คุณบุ๋มก็บอกว่าศิวาโทรมาบอกว่าพี่ได้แล้วนะเขาบอกเอ๊ะพี่ก็ไม่ได้มีอะไรเลยไงเอาครั้งแรกเขาโทรไปเนาะโทรไปคุณบุ๋มก็ถามว่า พี่เป็นยังไงมั่งยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ้าว พออีกวันหนึ่งตกวันที่29วันเสาร์คืนวันเสาร์
29เดือนไหนคะ
29 เมษา29 เมษา
2566เนาะ
66เมื่อนี่แหละเมื่อไม่กี่นี่แหละ
เร็วๆนี้เนาะ จ้ะ
พอเสร็จปุ๊บ พี่มีความรู้สึกว่าโอ้โหคุณบุ๋มก็พูดว่าพี่ต้องได้ ศิวาซึ่งพี่ไม่เคยได้รู้จักเลยก็บอกอ้าวพี่ก็ต้องได้ พี่ก็เอ๊ะแล้วพี่ทำยังไงจะได้วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งพี่วันเขาจะ ออกวันเสาร์กับวันศุกร์เนาะศุกร์กับเสาร์
ค่ะ
แล้ววันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่แบบเหมือนสุดท้ายแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเอ๊ะจะทำไงดีพี่ก็เลยนั่ง คิดเลยว่าจะทำไงดีเอางั้นกำหนดจิตเลยวันนี้ ทดลองกำหนดจิตตามพี่วันเลยที่พี่วันพูดทุกคำ พี่ก็กำหนดตามตรงนั้นเลยว่ามันจะได้แบบไหนยกแบบไหนไอ้จิตนี้เขายกกันแบบไหนพี่ก็จ้องวันนั้นจ้องโดยที่จะไม่เข้านิวรณ์เพราะปกติปุ๊บ ถ้านั่งนี่มันจะคือเข้านิวรณ์เข้าไปตรงนั้น พอเสร็จวันนั้นจะตั้งเลยสติเต็มที่สติจับเต็มที่เลยจับพี่วันเต็มที่ ไปสักพี่วันก็เกือบจะจบแล้วล่ะ อยู่ๆก็ บนหัวนะรู้สึกจะหนักหนัก หนักๆเหมือนมีหมวกกันน็อกอะมาครอบหัวไว้ พี่ก็เลยมาคิดว่าอ๋อแบบนี้นี่เองที่เขาเรียกว่ายกระดับจิตมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม วันนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหนอนหลับอย่างสบายเลย คิดในใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละก็จะรู้เรื่องกันแล้วอะไรเงี้ยคือ มีความคิดแล้วว่าไอ้คนที่ลุ้นเราน่ะไม่ผิดหวังแล้วไม่ผิดหวังแล้ว พอตื่นเช้าขึ้นมาประมาณสักตี 3เป็นเวลาที่ตัวเองต้องลุกขึ้น หุงข้าวใส่บาตรทำกับข้าวถวายพระ ตี 3:19 นาทีตื่นมา ในจิตมันดังเลยบุ๋มศิวา เอ๊ะคนชื่อศิวาเราไม่ได้รู้จักเขานะแต่ทำไมมันดังในจิตเราดังขนาดนั้นอะไรเงี้ย พอสักประมาณสักโมงเช้าหรือยังไงเนี่ย ศิวาก็โทรมาหาคุณบุ๋มบอกให้โทรมา หาพี่เขาหน่อยบอกว่าเขาได้แล้ว คุณบุ๋มก็โทรมาก็ถามว่าได้พี่เป็นยังไง พี่ก็บอกว่ามันเบาๆแต่ก็ไม่รู้หรอกได้ไม่ได้ แต่คือหัวน่ะมันหนักอยู่แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อศิวาก็โทรมาก็เลยบอกโอ้โหเนี่ย ไอ้ที่ได้เนี่ยเพราะเกรงใจคนข้างๆนี่แหละ <laughs> เป็นอะไรที่โอ้โหขอบคุณมากเลยศิวา ขอบคุณเขามากแล้วก็ เขาลุ้นเรามากทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกัน แต่ก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณเขานะ แล้วก็คุณบุ๋มนี่คือรู้จักกันแล้ว อันนี้เขาก็ลุ้นตลอดเวลาตั้งแต่ข้าว เพราะว่าเขาเห็น เราคุยเรื่องการปฏิบัติ ตรงนั้น เราคุยเขามีรายละเอียดเยอะ แต่ว่าจะให้เรามานั่งคุยเรื่อง ออก YouTube นี่คือมันทำไม่ได้ มันเหมือนมีความรู้สึกอะไรอีกอย่างนึง มันตื่นเต้น จะว่าตื่นเต้นก็ไม่ตื่นเต้นนะ แต่มัน
มันไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ไง มันไม่ใช่เราแบบนี้ แต่ถ้าอยากฟังจริงๆแล้วคือผาแดง
ค่ะ
อันนั้นคือหมดแม็กเลย <laughs> เต็มที่ตรงนั้น คือคุยได้หมดเลยตรงนั้น
อ่า ค่ะ สรุปก็คือพี่ตอนนี้พี่เชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าการยกจิตเนี่ยมีอยู่จริง
ยกจิตนี่เชื่อตั้งแต่แรก
แล้ว
แต่คือตัวเองทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
อื มแล้วตอนนี้ก็จิตเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงคะพี่นิดนึง
ถามว่าเปลี่ยนไปไหม พี่มีความรู้สึกว่าพี่เฉยๆ มีความรู้สึกว่าเฉยๆ เหมือน มันไม่ใช่ได้อะไร มันยังไม่ได้อะไร แต่ถ้าถามถึงเรื่องสร้างทานเนาะ พี่เป็นคนสร้างทาน สภาวะในจิตที่สร้างทาน มีความรู้สึกว่าจากที่ความคิดเป็นแบบนี้ จากความคิดเป็นอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้มันคือละเอียดไปในอีกขั้นตอนหนึ่ง ละเอียดคือตรงที่ว่า จากเมื่อก่อนเราอยากให้ทานคนแบบนี้นะ คนแบบนี้นะ แต่ตอนนี้การให้ทานของพี่ เป็นการให้ทานที่ ไม่ระบุถึงคนคนนั้น จะไม่มีศีล ก็สามารถพี่ก็สามารถให้ได้ตรงนั้น เพียงให้ ของของพี่ต้องอร่อยตรงนั้น ไม่ได้ต้องการที่อยากจะได้บุญ คือตรงนี้
คือวางจิต
ถ้าถามว่าวางได้แล้ว
วางจิต
วางระดับจิตได้แล้วว่า ถึง จะไม่มีศีลหรือ ยังไงก็คือตรงนี้ได้ เราสามารถแจกให้ได้หมดเลย
คือเราวางจิตว่าเราจะให้ทุกคน เท่าเทียมกันด้วยจิตของเราที่อยากให้ทานจริงๆ
ใช่ ไม่เกี่ยวกับอะไรแล้ว
ค่ะ อ่า โอเค
เมื่อก่อนความคิดคืออย่างหนึ่งไง
เมื่อก่อนคือยังมีเสียดายทานบ้างว่าโอ้คนนี้ไม่เหมาะที่จะได้กับเราเลยหรือคนนี้คือยังมีการแบ่งแยกแต่ทุกวัน่นี้
มีความ ใช แต่เด็ก
จิตบอกว่าฉันให้ทุกคนถูกไหมคะ
ใช่
อืม จิตมันอ่อนโยนมากขึ้นมันเผื่อแผ่มากขึ้นละเอียด
ละเอียดมากขึ้นเผื่อแผ่มากขึ้น ความเมตตามากขึ้นตรงนั้น
เมตตามากกว่าเดิมโอเค
ตรงนั้น
โอเค ต้องขอบพระคุณพี่จีมากๆนะคะวันนี้ที่มาแบ่งปันและก็ถ่ายทอดให้ฟังนะคะดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ